ป่านนี้สวนจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบตองพึมพำกับตัวเอง ขณะที่ยืนล้างจานในบ้านพักข้าราชการกลางอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง อากาศที่ร้อนอบอ้าวจนเหงื่อผุดเต็มแผ่นหลัง ทั้งที่ยังไม่สายมากนัก เธอนั้นมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นต้นมะม่วงต้นเล็กหน้าบ้านโยกเบาๆตามแรงลม ก็อดคิดถึงสวนผลไม้ที่บ้านตัวเองไม่ได้ ตั้งแต่ที่แต่งงานกับมนตรี เธอก็ย้ายตามเขามาอยู่ที่นี่ ปีกว่าแล้วที่ทิ้งชีวิตในสวนมาใช้ชีวิตเป็นภรรยาของปลัดอำเภอที่ต้องย้ายไปโน่นมานี่ตามหน้าที่นั่นเอง มนตรีสามีของเธอเป็นคนเมืองกรุง พูดจาเรียบๆสุภาพ เขานั้นทำงานเก่งมาก นิ่งๆ แต่ก็ไม่ค่อยพูดอะไรมาก เขานั้นเคยบอกว่าชอบคนอย่างใบตองที่เป็นผู้หญิงตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ร่าเริง สนุกสนาน ทั้งคู่เจอกันตอนมนตรีนั้นเพิ่งบรรจุที่อำเภอบ้านเธอ ใบตองในฐานะของลูกสาวเจ้าของสวนผลไม้รายใหญ่ของตำบล มักจะมีโอกาสเข้าออกงานประชุมกับทางอำเภออยู่บ่อยๆครั้ง แรกๆก็แค่รู้จักกันในงาน แต่ไม่รู้ยังไงคุยกันไปคุยกันมากลับกลายเป็นแฟนกัน จนสุดท้ายก็แต่งงานกันในระยะเวลาสั้นๆ เพียงไม่ถึงปี งานแต่งของใบตองกับมนตรีจัดแบบเรียบง่ายในท้ายหมู่บ้าน แขกเหรื่อไม่มากนัก แต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ยกเว้นเพียงแค่คนเดียวที่ไม่ยิ้มเลยตลอดทั้งงาน นั่นก็คือแม่ชม แม่ของมนตรี หญิงวัย50กว่าที่แต่งตัวเรียบหรู มาดคุณหญิง ใบหน้าเคร่งขรึมตลอดทั้งงาน ไม่ยิ้ม ไม่ทัก และแทบไม่คุยกับเจ้าสาวเลย นั่นถือเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ใบตองนั้นได้เจอแม่ย่าของเธอ พี่จ๊ะ ทำไมแม่ดูไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่เลย ใบตองพูดกับมนตรีผู้เป็นสามี เขาแค่เงียบแล้วเพียงบอกว่า ใบตอง แม่เขาก็เป็นคนเงียบๆแบบนี้แหละ ไม่ได้อะไรหรอก แต่ใบตองนั้นรู้ตั้งแต่วินาทีแรกที่สบตากับผู้หญิงคนนั้นในงานแต่งของตัวเอง ตอนแรกเธอคิดแค่ว่าคิดไปเอง แต่หลังจากแต่งงานได้ไม่กี่เดือน แม่ชมก็เริ่มโทรหามนตรีบ่อยมากขึ้น บางครั้งก็ส่งข้อความหาเธอโดยตรง คำพูดแม้จะไม่ได้ด่าชัดเจน แต่ก็แฝงไปด้วยความหมายที่บาดลึกทุกประโยค ใบตองนั้นไม่ใช่คนที่โกรธง่าย แต่ทุกคำที่อ่านแล้วเหมือนกับโดนตบหน้าเบาๆ เธอไม่เคยโต้ตอบ ไม่เคยโทรกลับ มีแต่ถอนหายใจเงียบๆ แล้วก้มหน้าทำหน้าที่ผู้เป็นเมียต่อไป มนตรีเองก็ไม่ได้พูดถึงแม่กับเธอมากนัก เขาแค่ทำงาน กลับบ้าน กินข้าว พูดคุยกับเธอ บางครั้งก็ไม่มีคำพูดปลอบใจหรือปกป้องใดๆเลย ใบตองเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในบางคืน เธอนั้นทิ้งทุกอย่างของตนเอง ทิ้งสวน ทิ้งครอบครัว เพื่อมาอยู่กับคนที่เธอนั้นรัก แต่กลับเหมือนว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งเหงา เช้าวันนี้อากาศดีจนใบตองนั้นอยากจะยกโต๊ะข้าวไปกินข้างนอกชาน แต่ต้องเปลี่ยนใจเพราะแดดเริ่มแรงตั้งแต่ยังไม่สายนั่นเอง เธอจึงไปตากผ้าอยู่ที่ราวหลังบ้าน และก็ได้ยินเสียงสามีเดินลงมาจากชั้นบน มนตรีแต่งตัวเรียบร้อยกว่าปกติเล็กน้อย ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันหยุด อ้าวพี่ จะไปไหนละจ๊ะ ใบตองถามพลางกับหันไปมอง เปล่าหรอก เขานั้นตอบเรียบๆ พลางกับเดินมายืนใกล้ พี่ว่าจะลาพักสัก10 วัน เลยคิดว่าจะพาเธอไปเยี่ยมแม่สัก2-3 วัน แล้วจากนั้นก็จะพาใบตองไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสักหน่อยน่ะ เห็นช่วงนี้ดูเครียดๆนะ คำพูดนั้นทำเอาใบตองยิ้มกว้างขึ้นมาในทันที นานแค่ไหนแล้วที่พวกเขาไม่ได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน ชีวิตหลังแต่งงานก็เต็มไปด้วยงานบ้าน งานราชการ และคำพูดจากแม่ย่าที่ทำให้เธอนั้นหนักใจ แค่ได้ยินว่าจะได้ไปเที่ยว ใจเธอก็เบาขึ้นอย่างประหลาด จริงเหรอจ๊ะพี่ ฉันอยากไปเที่ยวทะเลนะ ถ้าได้ไปทะเลสัก2-3 วัน คงจะดีนะจ๊ะ มนตรีนั้นพยักหน้าเบาๆ ก่อนที่จะนั่งลงที่เก้าอี้ไม้หน้าบ้าน แต่ก่อนที่ใบตองจะได้จินตนาการถึงแพลนเที่ยวต่อ เสียงโทรศัพท์มือถือของเธอนั้นก็ดังขึ้น พอเห็นชื่อสายเรียกเข้า หัวใจที่กำลังพองโตก็รู้สึกห่อเหี่ยวลงในทันที น้องสาวของเธอนั่นเอง อ้าว ว่ายังไงล่ะจ๊ะ ใบตองกดรับสาย เสียงปลายสายฟังดูรีบเร่ง พี่ใบตอง ที่สวนมีปัญหานะจ๊ะพี่ แรงงานบางคนก็ลาออกกระทันหัน แล้วต้นเงาะหลายแปลงก็เริ่มแห้งแล้วด้วย ฉันกลัวว่าจะไม่ทันขายล็อตใหญ่เดือนหน้า ถ้าพี่พอว่าง พี่กลับมาดูช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ ใบตองนั้นเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะถอนหายใจ ไว้วันหยุดพี่จะกลับไปช่วยนะ เธอนั้นวางสายแล้วหันไปหาสามีที่มองมาราวกับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่มนตรี สงสัยว่าฉันจะได้ไปเที่ยวกับพี่ไม่ได้ตามแผนแล้วแหละ น้องฉันโทรมาบอกว่าที่สวนมีปัญหานะจ๊ะ พี่ไปเยี่ยมแม่ก่อนก็ได้นะจ๊ะ แล้วพอครบสัก3 วันค่อยแวะมารับฉันที่สวน แล้วเราค่อยไปเที่ยวกันต่อ แบบนี้ได้ไหมจ๊ะพี่ มนตรีนั้นนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้าให้กับผู้เป็นเมีย ใบตองแอบรู้สึกผิดเล็กๆ แต่เธอก็รู้ว่าเรื่องสวนนั้นปล่อยให้น้องสาวจัดการคนเดียวคงจะไม่ได้ เมื่อพูดจบ เธอก็เข้าไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบเล็ก เตรียมตัวจะกลับบ้านในช่วงบ่าย ส่วนมนตรีก็โทรบอกผู้เป็นแม่ว่าเขานั้นจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้เช้า ก่อนขึ้นรถกลับบ้าน ใบตองหันไปบอกผู้เป็นสามีอีกครั้ง พี่จ๊ะ ขับรถดีๆนะจ๊ะ ฝากสวัสดีแม่ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปรับฉันล่ะ มนตรีนั้นยิ้มจางๆ พี่รู้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปส่งแม่ แล้วก็จะมารับเธอที่บ้านนะ ตอนรถแล่นห่างออกไป ใบตองนั้นไม่รู้เลยว่าการแยกกันไปคนละทางในครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดก็เป็นได้ เสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือดังขึ้นในยามเช้า ใบตองลุกขึ้นจากเตียง พลางกับยิ้มกับตัวเองเบาๆ เพราะในที่สุดวันนัดก็ใกล้มาถึงแล้ว พรุ่งนี้พี่มนตรีก็คงจะมารับแล้วล่ะจ้ะแม่ เธอนั้นพูดกับผู้เป็นแม่เบาๆ พลางกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผู้เป็นสามี เพื่อย้ำเวลาและแผนที่วางกันไว้ก่อนหน้านี้ เสียงเรียกสัญญาณดังอยู่ไม่นานนัก มนตรีก็รับสาย ฮัลโหล ใบตอง จ้าพี่ พรุ่งนี้พี่จะมารับฉันที่บ้านสวนแต่เช้าใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นพี่จะเตรียมของไว้ให้เรียบร้อย คำตอบนั้นทำให้ใบตองรู้สึกโล่งใจ เธอไม่เคยเป็นคนเรียกร้องอะไรมากมาย แค่ให้สามีนั้นยืนยันด้วยคำพูดง่ายๆ ถ้าอย่างนั้นขับรถดีๆนะจ๊ะพี่ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เสียงตัดสายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มบางๆ บนใบหน้าของผู้เป็นหญิงสาว ในอีกด้านหนึ่ง ที่บ้านของคุณหญิงชมพู ขณะที่มนตรีวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ชายหนุ่มก็ไม่รู้เลยว่า แม่ของเขานั้นได้ยินทุกคำที่เขาพูด คุณหญิงชมยืนอยู่หลังประตูห้อง ครั้นได้ยินคำว่าจะกลับไปหาใบตองผู้เป็นเมีย สีหน้าก็เปลี่ยนไปในทันที แม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ในใจกลับครุ่นคิดหาทางรั้งลูกชายให้อยู่กับเธอต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่มนตรีกำลังเก็บกระเป๋า เตรียมออกเดินทางตามที่ได้พูดคุยกับผู้เป็นเมียไว้ เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น มนตรี มาช่วยแม่หน่อยสิลูก แม่รู้สึกเวียนหัวกระไร มนตรีรีบวางของแล้วออกมาดู เห็นแม่สีหน้าซีดเซียว นั่งพิงพนักโซฟา แม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เมื่อเช้าแม่ลุก แล้วมันก็หน้ามืดนิดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นลูกก็อยู่กับแม่อีกสักวันได้ไหม พรุ่งนี้ก็ค่อยไป แม่ว่าวันนี้แม่ก็คงไม่ไหวจริงๆน่ะ มนตรีมองผู้เป็นแม่ก่อนที่จะถอนหายใจอย่างลังเล เขารู้ดีว่าแม่ไม่ค่อยชอบใบตองผู้เป็นเมีย และหลายครั้งก็พูดจาทำให้เขานั้นลำบากใจ แต่พอเห็นผู้เป็นแม่ในสภาพนี้แล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ครับแม่ ถ้าอย่างนั้นผมจะอยู่ดูแลแม่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมค่อยออกเดินทางก็ได้ครับ ในเช้าวันนี้แดดเริ่มคล้อยต่ำลงทุกที ใบตองที่กำลังนั่งรอสามีอยู่ที่หน้าบ้าน สายตาก็เหลือบมองไปที่ถนนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงรถผ่าน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีวี่แววของผู้เป็นสามีเลย เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาหลายรอบ จนสุดท้ายก็ทนไม่ไหว กดโทรหามนตรีผู้เป็นสามีด้วยหัวใจที่เริ่มกังวล กลัวว่าเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เสียงปลายสายรับเร็วแต่ก็ดูอ่อนแรง พี่มนตรี พี่ถึงไหนแล้วล่ะจ๊ะ ตอนนี้ก็จวนจะค่ำแล้วนะจ๊ะพี่ ยังไม่ใกล้ถึงอีกเหรอจ๊ะ เออ ใบตอง คือพอดีว่าแม่หน้ามืดอีกแล้วน่ะ ไม่โกรธพี่นะ พี่เลยว่าจะออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าแทน ใบตองนิ่งไปนิดก่อนที่จะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่พยายามปกติที่สุด อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะพี่ ถ้าแม่ไม่สบายก็อยู่ดูแลแม่ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้จ้ะฉันเข้าใจ ขอบใจมากนะใบตอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ พี่จะรีบไป ใบตองวางสายลง เธอไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียใจมากเท่าที่ควรจะเป็น เธอนั้นเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวของสามี แต่บางอย่างในใจของเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก เหมือนความคาดหวังที่สั่งสมไว้ มันค่อยๆคลายตัวลงอย่างช้าๆ ขณะเดียวกันที่บ้านของคุณหญิงชม หญิงสูงวัยที่เพิ่งลุกเดินได้ตามปกติ ทั้งที่เมื่อเช้านั้นยังหน้ามืดแทบล้ม นั่งลงบนโซฟาอย่างอารมณ์ดี ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มพึงใจ ไม่ใช่เพราะอาการดีขึ้น แต่เพราะว่าแผนเล็กๆของเธอนั้นได้ผลอีกครั้ง อยู่กับแม่น่ะ สบายใจกว่าไปหาผู้หญิงบ้านนั้นตั้งเยอะ คุณหญิงชมพึมพำกับตัวเองเบาๆ เช้าวันใหม่ พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นสูง มนตรีก็เก็บของใส่กระเป๋าเสร็จเรียบร้อย เตรียมที่จะออกเดินทางกลับไปหาผู้เป็นภรรยาตามที่รับปากเอาไว้ ขณะที่เดินออกจากห้อง พร้อมที่จะขนกระเป๋าไปที่รถ เสียงเรียกจากด้านล่างก็ดังขึ้น มนตรี มนตรีเอ้ยลูก มาหาแม่หน่อยสิ มาพยุงแม่หน่อยเร็ว แม่รู้สึกหน้ามืดตามัวอีกแล้ว เสียงนั้นเบาและอ่อนแรงอย่างจงใจ พอมนตรีนั้นเดินลงไป ก็เห็นแม่ตัวเองนั่งอยู่บนโซฟา มือกุมขมับ ใบหน้าสีซีดจางกว่าวันไหนๆ แม่ครับ รู้สึกยังไงบ้าง ยังไม่ดีขึ้นอีกหรอครับ ก็เมื่อคืนน่ะ แม่ก็นอนไม่ค่อยหลับ วันนี้ตื่นมามันก็เลยหน้ามืดอีกสองสามครั้งเลย ทีแรกแม่ก็ไม่อยากจะบอกลูกหรอก แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ดูแลแม่ก่อนได้ไหมล่ะ หรือว่าจะไปเลย มนตรีนั้นลังเล มองดูผู้เป็นแม่ที่อ่อนแรง แต่ในใจก็อดนึกถึงผู้เป็นเมียไม่ได้ เขารู้ว่าเมียรออยู่ที่บ้านสวน คงนับชั่วโมงถอยหลัง เพื่อรอการเดินทางกลับไปของเขานั่นเอง แต่ในเมื่อผู้เป็นแม่ของเขาไม่สบายอีกครั้งเช่นนี้ เขาก็พูดอะไรไม่ได้เช่นเดียวกัน ถ้างั้น เดี๋ยวผมจะโทรบอกใบตองนะครับแม่ ที่บ้านสวน ใบตองนั่งอยู่ที่ชานหน้าบ้าน ใจเริ่มกระวนกระวายตั้งแต่เช้า เธอนั้นจัดกระเป๋าใบเล็กๆไว้เรียบร้อย นั่งรอผู้เป็นสามีด้วยความหวังว่าจะได้ไปเที่ยวตามที่วางแผนกันไว้ แต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สามีของเธอนั่นเอง พี่มนตรี พี่ถึงไหนแล้วจ๊ะ เออ ใบตอง พี่คงต้องเลื่อนไปอีกวันแล้วล่ะ แม่เขาหน้ามืดแต่เช้าอีกแล้ว พี่ขอโทษจริงๆนะใบตอง ดูก่อนว่าแม่จะดีขึ้นหรือยัง ถ้าดีขึ้นพี่ก็จะออกเดินทางวันนี้แหละ แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้ อ๋อ จ้ะพี่ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ดูแลแม่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะรออยู่ที่บ้านนี่แหละจ้ะ ใบตองนั้นตอบด้วยน้ำเสียงเบาๆ เสียงได้ตัดสายไป เงียบเหมือนน้ำที่หยดลงในบ่อลึก ใบตองนั้นยังคงนั่งนิ่ง มือถือโทรศัพท์ไว้ ดวงตาค่อยๆแปรเปลี่ยนจากความผิดหวังเป็นแววครุ่นคิด นี่แม่หน้ามืดอีกแล้วอย่างนั้นหรอ เธอนั้นนึกย้อนถึงครั้งก่อนที่แม่มนตรีนั้นไม่สบาย แล้วก็รั้งสามีของเธอไว้ คราวนี้ก็คงเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนถูกจัดฉากซ้ำ เธอไม่ใช่คนช่างระแวง แต่ครั้งนี้มันชัดเกินไป และยิ่งได้ยินเสียงของมนตรีที่ดูเหมือนเชื่อสนิทใจโดยไม่สงสัยอะไรเลย เธอก็ยิ่งรู้สึกว่า หรือว่าเธอกำลังถูกหลอกโดยที่ไม่ต้องโกหก ใบตองตัดสินใจในทันที เธอจะไปดูด้วยตาของตนเอง ตอนเย็นท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงแดดสุดท้ายของวันตกกระทบบ้านสไตล์เรือนไม้โบราณของคุณหญิงชมพู ภายในบ้านนั้น แม่ลูกกำลังนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างสบายใจ แม่ชมดูอารมณ์ดีอย่างผิดสังเกต จนคนเป็นลูกชายนั้นก็แอบรู้สึกเบาใจ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะตักข้าวเข้าปากเลย เสียงแกรกของประตูบ้านก็เปิดออกทำให้ทั้งสองคนนั้นถึงกับต้องสะดุ้ง หญิงสาวร่างบางในเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงยีนเดินเข้ามาในบ้านช้าๆ ใบหน้าสดใสแววตามั่นคง เธอยืนอยู่ตรงหน้าของทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มเจือยั่วเล็กน้อย สวัสดีค่ะคุณแม่ ใบตองมาเองเลยนะคะ คิดถึงสามีนะคะ คนหญิงชมพูหน้าชาวาบก่อนที่จะปรับสีหน้า นี่เธอมาได้ยังไงกันน่ะ ใบตองหัวเราะเบาๆ อ้าวคุณแม่คะ ก็พี่มนตรีบอกว่าจะมารับใบตองตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่เห็นเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ใบตองก็เลยคิดว่า เอ้า ถือซะว่ามาเยี่ยมคุณแม่เลยละกัน มาก่อนเลยละกันจะได้เจอกันเร็วขึ้นนะคะคุณแม่ หญิงสาวเดินเข้ามานั่งข้างผู้เป็นสามี ก่อนที่จะหันไปมองหน้าแม่สามี แล้วเอ่ยต่ออย่างแนบเนียน แต่มีแง่แฝง ว่าแต่วันนี้คุณแม่ดูสดใสจังเลยนะคะ วันนี้หน้าตาสดชื่นมากค่ะ หายจากอาการหน้ามืดแล้วเหรอคะคุณแม่ เสียงนั้นยังคงอ่อนโยนและร่าเริงเหมือนเดิม แต่เนื้อหานั้นกระแทกเต็มๆ มือที่กำตะเกียบแน่นของแม่ชมนั้นถึงกับสั่นน้อยๆ นี่กล้ามากนะ คุณหญิงชมได้แต่พึมพำกับตนเองเบาๆ ใบตองนั้นยิ้ม แต่อารมณ์ข้างในนั้นไม่ได้ยิ้มด้วยเลย คุณแม่คะ หนูก็แค่คิดถึงสามีนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาเยี่ยมคุณแม่เช่นเดียวกันนะคะ เช้าวันถัดมา อากาศสดใสเกินกว่าจะมีเรื่องให้หนักหัว ใบตองตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี จัดเสื้อผ้าเรียบร้อย เธอไม่อยากอยู่นานไปกว่านี้ และไม่อยากให้แผนเที่ยวที่วางไว้นั้นต้องล่มไปอีก มนตรีเองก็ตื่นเช้าอย่างผิดปกติ ทั้งคู่ช่วยกันเก็บของเตรียมออกเดินทางตามที่ได้ตกลงกันไว้ ก่อนที่จะเดินลงจากบ้าน ใบตองยืนเช็คของรอบสุดท้ายในกระเป๋า เดินลงมาพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ที่ดูจะเป็นธรรมชาติขึ้นกว่าทุกวัน แต่ในทันทีที่เธอนั้นก้าวพ้นบันไดบ้านลงมา ภาพแรกที่เห็นนั้นคือแม่ชม ยืนกอดอกอยู่ตรงชานบ้าน สายตามองมาที่เธอเต็มๆ ใบตองนั้นชะงักไปเล็กน้อย ก่อนที่จะยิ้มหวานเข้าใส่ ทำทีเหมือนไม่มีอะไรคาใจเลยสักนิด อ้าวคุณแม่คะ อรุณสวัสดิ์นะคะ ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ วันนี้คุณแม่คงจะไม่หน้ามืดแล้วสินะคะ เธอนั้นเอ่ยด้วยเสียงใสพร้อมกับเดินเข้าไปใกล้ วันนี้หนูกับพี่มนตรีว่าจะออกไปเที่ยวกันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่อยากไปด้วยกันไหมล่ะคะ หนูจะได้จัดที่นั่งด้านหลังในรถไว้ให้นะคะ เสียงของเธอนั้นหวานๆเหมือนกับน้ำตาลเคลือบมีด ฟังดูนอบน้อม แต่คนอย่างแม่ชมนั้นก็รู้ดีว่าคำพูดนั้นของลูกสะใภ้เธอไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่ฟัง ใบหน้าของแม่สามีนั้นเปลี่ยนไปในทันที เธอยืดตัวตรงจ้องสะใภ้สาวเขม็ง พร้อมกับระเบิดคำพูดที่อัดแน่นในอกมาตลอดทั้งคืน แค่นี้เองเหรอ ทวงผัวได้แล้วทำมาเป็นดีใจนักดีใจหนา ลูกชายของฉันน่ะ เธอรู้หรือเปล่า ฉันอุ้มท้องเลี้ยงมา เขาจะอยู่กับแม่เขาบ้าง มันผิดตรงไหน เสียงของแม่ชมนั้นดังก้องไปทั่วลานบ้าน คนรับใช้ที่อยู่ไกลๆถึงกับชะงักมือ หันมามองอย่างตกใจ ใบตองเองก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม สีหน้าไม่เปลี่ยนสีเลย มีเพียงรอยยิ้มเยือกเย็นที่ผุดขึ้นตรงมุมปาก เธอนั้นก้มหน้าลงเล็กน้อย ทำทีเหมือนกับยอมรับ ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้น พร้อมคำพูดที่แทงใจเข้าเต็มเปา หนูเข้าใจค่ะคุณแม่ ลูกชายใครๆก็รักทั้งนั้นแหละ แต่แม่คุณแม่คะ ถ้าหนูไม่มาทวงเอง ก็คงไม่มีทางได้ผัวกลับบ้านแน่ๆใช่ไหมล่ะคะ แม่ชมนั้นถึงกับหน้าแดง มือที่กำลังถือแก้วกาแฟอยู่ถึงกับสั่น ไม่ใช่เพราะคำพูดนั้นหยาบคาย แต่เพราะมันจริงทุกคำ และใบตองก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน เหมือนกำลังเล่าเรื่องราวสบายๆ โธ่คุณแม่คะ เอาละค่ะ หนูไม่อยากรบกวนคุณแม่แล้ว เดี๋ยวหนูกับพี่มนตรีจะออกเดินทางกันเลยนะคะ ฝากคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ ใบตองยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม ก่อนที่จะหันไปบอกสามีที่ยืนอึ้งอยู่ใกล้ๆ ไปเถอะจ้ะพี่ เดี๋ยวฟ้าจะเริ่มร้อน รถจะติดอีกนะจ๊ะ มนตรีพยักหน้ารับผู้เป็นเมียเบาๆ แล้วเดินตามผู้เป็นเมียไปขึ้นรถ ทิ้งให้แม่ของเขานั้นยืนหน้าตึงอยู่คนเดียวกับอารมณ์ที่พุ่งพล่าน ทันทีที่รถแล่นออกจากบ้าน เสียงของแม่ชมก็ดังขึ้นในลำคอ นางผู้หญิงคนนี้นี่ ปากเก่งเสียจริง เธอนั้นกำแก้วแน่นจนข้อนิ้วขาว ไม่ใช่เพราะว่ากลัวใบตองผู้เป็นลูกสะใภ้แต่เพราะรู้ดีว่าวันนี้เธอแพ้สะใภ้ไปอีกหนึ่งตา